สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับกระบะตัวใหม่ของ Mazda Mazda BT-50 นะครับ ผมอยากจะบอกว่าตัวถังที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในโลกบางคนจะบอกว่า เอ๊ะเขาเปิดตัวที่ประเทศออสเตรเลียก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นคือตัวถังแบบ 4 ประตูนะครับ นี่ตัวถังแบบมีแคปเนี่ยจะเปิดตัวครั้งแรกในโลก และนี่ก็คือ Mazda BT-50 ที่ มีรูปทรงที่สวยงามตามสไตล์โคโดดีไซน์นะครับ จะเห็นว่าข้างหน้าของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่สวยงามผมว่าเขาทำได้ดีไม่แพ้รุ่น CX-8 เลย ซึ่งเป็น crossover รุ่นใหญ่ของเขานะครับ เห็นได้ว่าเนี่ยโคโดดีไซน์เขาจะเป็นไฟหน้าทรงเรียวนะครับ แล้วกระจังหน้าขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าเขาสามารถออกแบบด้านหน้าได้เข้ากับตัวถังกระบะได้ดีมากนะครับ แต่ถ้าพูดกันตรงๆว่าผมว่าเป็นสิ่งที่หลายคนทราบกันดีแล้วว่าเขามีพันธมิตรที่ร่วมพัฒนารถรุ่นนี้คือค่าย Isuzu ผมอยากจะมาดูว่าเขามีความแตกต่างจาก Isuzu ตรงไหนนะครับ แน่นอนว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ข้างหน้าของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะโคโดดีไซน์โอเคไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วส่วนท้ายของเขาเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าดูเผินๆคล้ายรถกระบะ Isuzu ไหมผมว่ามีส่วนคล้ายนะฮะเส้นสายต่างๆโดยรวมแต่อยากจะบอกว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับไฟท้ายจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่า BT-50 เนี่ยไฟท้ายของเขาเป็นแนวตั้งก็จริงแต่ ขอบด้านในเขาจะตัดเรียบนะครับถ้าดูดีๆของ Isuzu D-Max เนี่ยถ้าจำได้เขาจะเป็นขอบหยักนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อความแตกต่างแม้จะเพียงเล็กน้อยอย่างนี้ตัวถังโครงสร้างอะไรก็จะมีความแตกต่างกันนะครับรวมถึงประตูด้วยนะครับเราย้อนมาดูประตูนิดหนึ่งนะครับ ประตูของเขาเนี่ยรูปทรงโดยรวมอาจจะคล้าย D-Max เช่นกันแต่ผมสังเกตดีๆแล้วเนี่ยสันเหลี่ยมด้านข้างท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็นการหักมุมลงข้างล่างนะครับของ D-Max เนี่ยเขาจะตวัดขึ้น ก็อีกเหมือนกันนะว่าแม้จะเป็นรายละเอียดเพียงเล็กน้อยแต่มันก็สร้างความแตกต่างให้ว่าประตูของทั้งรถรุ่นนี้ BT-50 หรือแม้กระทั่ง D-Max ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้เป็นการออกแบบที่มีรายละเอียด แล้วก็ตั้งใจทำให้มีความแตกต่างแล้วก็ ลงตัวดีมากนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเส้นสายของ Mazda BT-50 รุ่นที่แล้วเนี่ยถ้าคุณเห็นได้อาจจะเห็นจาก ในเว็บไซต์หรือในท้องถนนเนี่ยเขาจะใช้เหมือนรูปทรงคล้ายๆใบไม้ขนาดใหญ่ แต่นี่เขาก็ลองเป็นการเริ่มต้นออกแบบให้มีความแตกต่างของ Mazda นะครับพอมารุ่นนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าพูดจากใจผมเลยนะผมมีความรู้สึกว่ารุ่นนี้มีความลงตัวมากขึ้นคือเขาเป็นโคโดดีไซน์ที่มีความเงียบเรียบขรึมมากกว่าเดิมสุขุมสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับว่าจะเป็นด้านหน้าที่ดูมีขนาดใหญ่และมีความปราดเปรียวผสมด้วยกันนะฮะมีความลงตัวมากนี่คือตัวถังแบบเขาเรียกว่า Freestyle Cab FSC นะครับเปิดตัวครั้งแรกในโลกมีความลงตัวดีทีเดียวแต่ ในการเปิดตัวครั้งนี้ Mazda มีหลายรุ่นให้เราชมกันมาชมกันเลยครับว่าเป็นยังไง แต่ว่านี่คือรุ่น หนึ่งในรุ่นที่ทาง Mazda บอกว่าจะได้ยอดจำหน่ายมากมายแน่นอน คือรุ่นขับ 2 ยกสูง High Racer นะครับเห็นว่าตัวถังก็จะมีความบึกบึนสวยงามดีมากล้อแม็กจะ ดูมีลายแตกต่างจากรุ่นทั่วไปนะครับนี่คือรุ่น High Racer ขับ 2 ยกสูง อันนี้เขาจะเรียกว่าแบบ Double Cab นะครับผมบางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะถ้าสไตล์ธรรมดาเขาเป็นไงอย่างที่เห็นนะนี่คือรุ่น Freestyle Cab ขับ 2 แล้วก็เป็นตัวถังธรรมดานะครับเขาก็ยังมีเส้นสายแบบ Kodo design ให้เห็นอยู่ ก็สวยใช้ได้เลยนะอันนี้ สังเกตว่าเส้นสายเขาจะมีความเรียบง่ายนะเดี๋ยวแต่ภายในเดี๋ยวเราเข้าดูทีหลังนะฮะ กระบะนี้ทรงกว้างนะคือแค่ใครใช้งานเนี่ยก็ถือว่าได้ความกว้างขวางของตัวกระบะดีมากนะครับอันนี้มาดูตัวถังต่อไปกันเลยนะครับ มีคันหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอมากนะฮะมันเหมือนจะเป็นรถกระบะธรรมดารุ่นหนึ่งนะครับและนี่คือกระบะแบบ 4 ประตู double cab นะครับทรงแบบไม่ได้ยกสูง จะเห็นว่านี่มีโครงเหล็กนะฮะที่เปิดว่าจะเป็นล็อก 2 จุดนะฮะแล้วเอ๊ะมันเหมือนกระบะดั้งเดิมเพราะส่วนอื่นในการเปิดเขาจะใช้ จุดเปิดแค่จุดเดียว แต่นี่คือกระบะแบบใช้งานดั้งเดิมเปิด 2 จุดนะฮะ ขอขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ และหนึ่งที่ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่านี่คือ ราวเหล็กสำหรับใช้งานนะฮะยิ่งจะเหมือนกระบะดั้งเดิมอีกนะคือบางคนถามว่าเอ๊ะ กระบะหลายคันสมัยใหม่เขาไม่ค่อยมีราวเหล็กนี้แล้ว คือถ้าใช้การขับเคลื่อนเป็นหลักเนี่ยหรือว่าการขับการโดยสารเป็นหลักเขาจะไม่ค่อยมีราวเหล็กมาให้แต่ราวเหล็กนี้เนี่ยเขาจะใช้สำหรับการบรรทุกของนะฮะเป็นทางเลือกสำหรับการใช้งานที่หลากหลายยิ่งขึ้น ก็ มีทางเลือกให้เช่นกันนะครับ เราดูภายนอกกันมาพอสมควรกับหลากหลายตัวถังแล้วโบนก็เริ่มถามว่าแล้วภายในเขาเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ รุ่นที่เราเห็นคือรุ่น High Racer นะครับ Double Cab ถึงแม้ไม่ใช่รุ่นท็อปแต่บอกได้เลยว่าภายในเขาจัดเต็มแน่นอน อาจจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ จากที่ผมขึ้นมานั่งแล้วเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมประทับใจมากนะฮะว่า Mazda เนี่ยอย่างที่บอกกันตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าเขามีพันธมิตรร่วมพัฒนาคือ Isuzu และภายในของเขาเนี่ย มีความเป็น Isuzu มากน้อยแค่ไหนพูดกันตรงๆเลยนะฮะนี่เราวิจารณ์ตรงๆเลย ผมบอกเลยว่าเขามีการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นนะครับเห็นชัดเลยพวงมาลัยครับนี่คือพวงมาลัยสไตล์ของ Mazda ตรงกลางกลมๆนะฮะแล้วก็มีรูปทรงที่เน้นสามเหลี่ยมพอประมาณนะครับหน้าจออาจจะ ใกล้เคียงกับ Isuzu นะแต่ว่า Isuzu เนี่ยเขาจะมีกรอบขึ้นมาแต่ว่าของ Mazda จะเน้นแบบความเรียบหรูมากขึ้นแต่จุดที่ผมพอใจคือตรงไหนแล้วครับท่านผู้ชม ช่องแอร์นะครับช่องแอร์ของเขาเนี่ยมีการออกแบบที่ไม่เหมือน Isuzu นะครับ Isuzu เนี่ยเขาจะใช้ช่องแอร์ที่เหมือนจะเป็นสันเหลี่ยมตรงนี้มากขึ้นถ้าคุณเห็นในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยแต่ว่าของ Mazda เขาจะมีความโค้งกลมกลืนมากขึ้นไม่ใช่ช่องแอร์ตรงกลางอย่างเดียวนะครับตรงขอบหรือว่าเส้นสายโดยรวมเนี่ยเขามีการออกแบบเฉพาะให้มีความแตกต่างจาก Isuzu นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมว่าน่าพอใจนะครับ โอเคนะครับว่า ปุ่มใช้งานแอร์เนี่ยยังเป็นสลัก สีเงินเรียงในแนวนอนเนี่ยนี่ก็ยังมีความคล้ายอยู่คันเกียร์ มีรูปทรงคล้ายกันนะครับโอเคครับตอนนี้คือพอเป็นรุ่น Hi-Racer เนี่ยผม ประทับใจตรงที่การตกแต่งเขาจะมีชุดหนังเข้ามาตรงที่รองขาตรงนี้นะครับหรือว่าด้านบนคอนโซลหรือว่า ตามแผงประตูเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตกแต่งที่ยกระดับให้ดูหรายิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าข้างนอกเขามีรูปทรงแบบ Kodo Design แต่ข้างในจะเป็นยังไงก็ต้องบอกเลยว่าข้างในเขาเนี่ยออกแบบได้มีเอกลักษณ์และมีความเป็นเอกเทศยอดเยี่ยมมากครับก็ เหมาะสมกับแบรนด์ที่มีความสปอร์ตและความหรูแบบ Mazda ครับครับเราเจอรุ่นสวยๆมากมายแล้วบางคนถามว่าเอ๊ะรุ่นที่ใช้งานจริงเนี่ยเขายังจะมีให้เลือกอยู่ไหมอยากจะบอกว่าคันนี้แหละครับเพราะนี่คือตัวถังหนึ่งเดียวรุ่นย่อยคือแบบ Standard Cab นะครับนั่นคือจะไม่มี cab นะฮะเน้นความกว้างของกระบะแต่จุดที่ผมอยากจะให้เน้นกันคือภายในนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยครับคือเราสังเกต ห้องโดยสารของหลายรุ่นของ BT-50 รุ่นนี้นะครับเขาจะมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่มีอะไรที่เหมือน Isuzu ยกเว้นรุ่นนี้แหละครับรุ่น Standard Cab สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับว่าช่องแอร์เขาตรงกลางจะเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยม นี่คือลักษณะของ D-Max เลยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นรุ่นราคาแบบใช้งานทั่วไปเพราะฉะนั้น คอนโซลหน้าเลยใช้ร่วมกับ Isuzu อยู่บ้างช่องแอร์ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับถ้าจะเห็นรุ่นอื่นที่เราเห็นรีวิวมาเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะฮะส่วนนี้จะเป็นแนวสามเหลี่ยมแต่ว่า พวงมาลัยยังเป็นสไตล์ของ Mazda นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานแบบพื้นฐานที่สมระหว่าง Mazda และ Isuzu อยู่แต่ว่าคิดว่า ในการใช้งานทั่วไปเนี่ยน่าจะเป็นที่พึงพอใจของลูกค้ากันครับ เราดูห้องเครื่องของ Mazda BT-50 บ้างนะฮะนี่ก็แม้จะแปะโลโก้ Mazda กันนะแต่ว่าถ้าใครคุ้นเคยจาก ฝาเครื่องยนต์แล้วก็คือมาจาก Isuzu นะก็โอเคครับสเปคเขาก็เท่ากันคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1.9 ลิตรนะฮะ150 แรงม้าก็ พละกำลังพอเพียงเหลือเฟือเน้นประหยัดนะเขาบอกอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ 16.1 ถือว่า ดีมากสำหรับรถกระบะนะครับนี่คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตรนะฮะกำลังสูงสุด 190 แรงม้าเขาอาจจะ ไม่ได้อัพแรงม้าตามสมัยนิยมฮะจะเห็นว่าคู่แข่งเขาเนี่ยบางทีเขาเล่นเลข 200 แรงม้ากันแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรฮะนี่คือเครื่องยนต์ที่ได้จาก Isuzu หรือถ้าใครไม่รู้ก็น่าจะรู้ได้จากฝาเครื่องยนต์นะฮะยังคง รักษาเอกลักษณ์ของ Isuzu ชัดเจนเพียงแต่เปลี่ยนโลโก้เป็น Mazda ก็ว่ากันไปนะฮะโอเคฮะแต่ว่าเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 190 แรงม้าจะเป็นทางเลือกเฉพาะในรุ่น top 2 รุ่นเท่านั้นนะคือรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับ ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะเพิ่มอีกสักหน่อยเนาะว่าเป็นเครื่อง 3,000 ซีซีแต่เป็นแบบ Hi-Racer ขับ 2 ยกสูงก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเขาจะเพิ่มทางรุ่นทางเลือกให้หรือไม่ในรุ่นย่อยนะครับวันนี้ผมขอรีวิวราคาสั้นๆกันนะครับก็คือว่าราคาเขาเนี่ยรุ่น Standard Cab เขาจะเริ่มที่ประมาณ 500,000 กว่าๆแล้วก็รุ่น Freestyle Cab เขาจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 700,000 แล้วก็แตะกันที่ 800,000 บาทเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับของกระบะทั่วไป แล้วก็สุดท้ายคือรุ่น Double Cab เนี่ยของเขาจะถือว่าเยอะเหมือนกันคือ 700,000 กว่า 800,000 จนถึงราคาล้านต้นๆนะครับแล้วในรุ่นท็อปเนี่ยคือขับ4 Double Cab อยู่ที่ 1,118,000 จนถึงตัวท็อปอยู่ที่ 1,100,000 53,000 นะครับก็ถือว่ามีทางเลือกที่น่าสนใจดีมาก แล้วก็มีทางเลือกหลากหลาย สมกับที่ Mazda เขาบอกนะว่าปีนี้เขาจัดเต็มนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ Mazda เนี่ยสำหรับกระบะเหมือนจะเป็นของรองตัวรองลงมา เขาจะขาย crossover หรือรถเก๋งมากมาย แต่ครั้งนี้กับ BT-50 ที่เราเห็นนะครับเขาจัดเต็มและจัดได้หนักแน่นดีมาก ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดสนใจของผู้บริโภคและผู้ที่ต้องการรถกระบะ อย่ามองข้ามกระบะสวยๆรุ่นนี้ทีเดียว Mazda BT-50 ครับ